สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาตำนานนักรบอัคคีสุดสาครไปตีบอสโลก S ในศึกระดับโลกนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีสุดสาครตัวเก่านะครับผมก็เลยจะลองเอาการ์ดนี้ไปตีให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่ามันจะพอจะทำคะแนนได้ดีหรือเปล่านะครับผมแล้วไปดูความสามารถของตำนานนักรบอัคคีสุดสาครคร่าวๆกันนะครับผมความสามารถที่หนึ่งเนี่ยมีอัญเชิญเงือกนะครับมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ป ความสามารถที่2นะมีเอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟนะครับมีทอยผ่านเปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม1คนเป็นหุ่นไล่กามีป้องกันขโมยมาเบิ้ลส่วนคอร์สเนี่ยเป็นคอร์ส เมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะถูกเอฟเฟกต์ตีนแมวนะครับผมเซตผมจะเล่นก็มีนะครับ แม่มดปิดผนึกนะที่นี้นะครับมีตกเมืองล็อกตัวฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถว มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวออฟเนี่ยเป็นออฟออกเกาะนะครับผม ที่2นะ รองเท้า drop super dimension ที่นี้มีสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คมีโอกาสไปหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คมีโอกาสเหาะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับออฟเนี่ยเป็นออฟล็อกเมืองคูณนะ ที่3นะครับ หมวกอัคชิวไวกิ้งที่นี้เป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายและการดักจับใช้ได้2ครั้งนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาสชาร์จโล่ชาร์จสูงสุดได้2ขั้นนะ ออฟเนี่ยเป็นออฟเบิลนะครับผม จีที่4นะครับยมทูตแห่งความตายนะที่นี่นะครับมีแปลนก่อสร้างมีโรงก๊อปปี้ แล้วก็มีติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะครับออฟเนี่ยเป็นออฟป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับไปเราเอาไปตีกัน <laughs> ดูที่ว่า น้องจะทำคะแนนดีๆหรือเปล่านะครับ ไป ศึกระดับโลกนะครับ ซื้อตั๋วเข้า100เพชร ไปเลย คะแนนเก่าก็ทำไว้ที่7,300,000นิดๆนะ บอสโหดมาก อันดับแรก เราต้องภาวนาให้ได้ทอยคนที่2ก่อน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นี่นะบอสโอ้โห <laughs> ทอยคนแรกเลยครับ เอ้ยคนแรกเลย เดินหน้าถอยหลังนะครับ ความสามารถของการ์ดนะ
Double 12
ยังไม่วาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว ก่อสร้างแผนติดชาร์จโล่ไหมชาร์จโล่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตั้ง stop วางตรงไหนดี วางนี้แล้วกันเนาะ
ตาฉันแล้ว
ปั๊บเปลวไฟมา
Double 12
วาร์ป วาร์ปไหม ยังไม่วาร์ป
ตกพื้นที่พิเศษ
กลับเมืองเพื่อจะชาร์จโล่ วาร์ปชาร์จโล่สองชั้นนะ stop วาง อัญเชิญเงือก วาร์ป อ๋อไปสร้าง land ไปดีไหม เราไม่ไปแหละเราอยากจะสร้าง skyland ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
สร้าง skyland อยากสร้างตรงนี้กับตรงนี้สองเมืองนะ วาร์ป
11
วาร์ปไหมไม่วาร์ป
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ลงบิน ถ้ามันอยู่ตรงนี้ โอ้กลัวบอสมันถอย <laughs> กลัวบอสมันถอย เนี่ย2-4อ่ะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรามาแถวนี้แล้วกันปั๊บ
เสี่ยงดวง
ปั๊บ รอดไหม คิดว่าจะรอดไหม
Double 12 พื้นที่พิเศษ
โอ้โหถอย 12 ด้วย คือการ์ดเนี่ย มันไม่มีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะ ถ้า นกฮูกบินอ่ะมีโอกาสที่เราจะโดน อัญเชิญไปลงแลนด์มาร์คเขาสูงมากๆอ่ะ ปาบ ขโมยมาเบิ้ล
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้ โอ้
ไม่นะ
นกมาไหมเนี่ย
9
โอ้เรียบร้อย <laughs> ถ้านกมานี่สลบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนล็อกขา เคลื่อนย้ายอัญเชิญ ล่วง <laughs> โอ้
ไม่นะ
คือต้องได้ทอยคนที่สองอ่ะ ถึงจะมีโอกาสรอดนะถ้าทอยคนแรกสลบนะ
เกือบชนะแล้วเชียว
ถ้าเป็นสุดสาครตัวเก่าอ่ะ ยังมีโอกาสรอดอยู่เพราะว่าการ์ดนั้นอ่ะมันมี ป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญเนาะแต่การ์ดนี้ไม่มีไงหาใหม่ปั๊บ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองแหละทุกคน
Double 12
นานมาก
ตกพื้นที่พิเศษ
กว่าจะได้เล่นคนที่สองคือได้เล่นคนแรก ไม่รอดเลย สลบตลอดเลย นี่นะ บอสโลกเอสโหดเกินบอสอะ
8
แขวนติด
สร้างแลนด์มาร์ค
ทราย โดนก๊อปปี้ไม่ติดนะ โดนก๊อปปี้ฉันไม่ติด เดินหน้าถอยหลังนะครับเปลวไฟมา เดี๋ยวเราจะไป
Double 10
ขังคุกฝ่ายตรงข้าม ปั๊บถอยไม่ดีอ่ะ แขวนติด เกิดอะไรขึ้น ขังคุกล็อกตัวอ๋อโคมป้องกัน2ชั้นบอสหายเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ต๊อปมา ไดเมนชั่นนะครับ ไม่ชาร์จโล่นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ลุ้นขังคุกลุ้นขังคุก ขังคุกปั๊บ คือถ้าขังคุก เราอัญเชิญเงือกเราจะได้นี่ไงจะได้ตังค์ไงปั๊บ อ๋อไปสร้างแลน ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ชาร์จโล่ ตอบวาง สร้างสกายแลนด์
ตาฉันแล้ว
เราจะสร้างสกายแลนด์ตรงนี้กับตรงนี้ สร้างแค่ สองแลนด์พอปั๊บ
Double 12
ปั๊บโดนตีนแมวเข้าไปนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตอนนี้บอสโดนล็อกตัวยัง ปั๊บตกเมืองฉันบังคับจ่ายเงินนะครับ อัญเชิญเงือก อ๋อไปสร้างแลนด์ตอนนี้บอสโดนล็อกตัวแล้วนะคือถ้าบอสโดนล็อกตัว
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะเคลื่อนย้ายพายุทรายไม่ได้นะ โฮมเราก็จะไม่ถูกทำลาย ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไฟมา5ได้ไหม
7
ออก7เลย
เสี่ยงดวง
ตอนนี้เรามีตังค์แล้ว
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
5B แล้วได้ต่อยคนที่2มีตังค์เลย แปนติดไหมแปนไม่ติดนะเงือกระเบิดนะครับ เงือกอ่ะ ถ้าวางตรงเนี้ย พอมันระเบิดปั๊บเนี่ย
2
มันจะคิดตามเมืองแพงนะครับเนี่ยเมืองแพงเมืองแพงที่สุดอ่ะลายเนี้ยกับลายเนี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เนี่ย เกิดเมืองไหนแพงสุดมันก็จะคูณ4เข้าไปอย่างสมมติว่าถ้าเมืองเนี้ย เราวางเงือกไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เมืองเนี้ยก็จะแพงสุด เวลาเงือกระเบิดมันก็จะคูณ4เมืองนี้
ไม่นะ
ใช่ไหมลายหนึ่ง ไม่มีเมืองแพง เมืองแพงอยู่ลาย2นะ
8
ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไหม บอสจะไม่เคลื่อนย้ายพายุทรายแต่ว่าเราอ่ะโดน
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไอ้เนี่ยโดนอัญเชิญรัวๆเพราะว่าการเนี่ยมันไม่มีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญ
ไม่นะตาฉันแล้ว
เราไม่โดนเอฟเฟกต์ก่อสร้างไม่ได้นะ เราจะ เบิ้ลดีไหม เบิ้ล2ได้ไหม
Double
ออกเบิ้ล 4ปั๊บ
4
ขโมยมาเบิ้ลจากตีนแมว เอา stop วาง อัญเชิญเงือก จะวางตรงนี้ หรือวางตรงนี้ก็ได้นะสร้าง skyland ไหมไม่สร้างนะครับ
ตาฉันแล้ว
เราเอาแค่นี้พอ <laughs> เอา skyland แค่สอง land นี่พอ คือถ้าเราไปตก skyland น่ะ มันจะไม่
Double 12
dimension มันจะไม่เหาะไง ปั๊บ ขโมยมาเบิ้ล
ตกพื้นที่พิเศษ
ตอนนี้โดนล็อกตัวมันก็ไม่เหาะกันปั๊บ ถ้ามาตรงนี้ ปั๊บ ขังคุก ติดตั้ง stop อัญเชิญเงือก เสียดายนะเราโดนล็อกตัวอยู่นะครับ เราโดนล็อกตัวอยู่มันเลยเหาะสร้าง landmark ไม่ได้
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ
11
ติด stop โดนตีนแมว
ตกพื้นที่พิเศษ
โดเหยียบเปลวไฟนะได้ตังค์ได้ตังค์ถ้าเราลงตรงนี้เราไม่อยากไปอยู่ข้างหน้าบอสอ่ะ เดี๋ยวพอบอสไปผ่านเตะเรา โคมป้องกันหาย เราก็จะโดนไอเนี่ย โดนล็อกตัวจากนี่ เอา stop วาง อัญเชิญเงือก สบายสบายไม่สร้าง skyland เงือกระเบิด ตกเปลวไฟ มาแล้ว 44B
3
44B ก็อะไรเนี่ย 400,000 กว่า โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย ตกปั๊บ โอ้ป้องกันหายปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
ไม่เดินหน้าถอยหลังนะ
Double 12
ปั๊บ สาบ
เสี่ยงดวง
สาบไปถึงเลกาแล้ว โอเคโอเค เปลวไฟเปลวไฟ
ตาฉันแล้ว
แปนติดไหมแปนไม่ติดนะ คือถ้าใส่เตะได้จะแจ๋วมากเลยนะ
Double 12
ถ้าใส่เตะได้
เสี่ยงดวง
เราก็จะขาดไอ้นี่ไงขาดหอไปสร้างแลนด์ คือไอดีเนี้ยเขาไม่มีแท็กซี่ไง ก็ไม่มีแท็กซี่เราก็ต้องใช้หอไปสร้างแลนด์มาร์ค ขโมย หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงติดตั้ง ด่านตรวจหรือตั้งป้าย stop อัญเชิญเงือก สร้าง skyland ไม่สร้างเดี๋ยวเราจะไปลงเมืองนี้
ตาฉันแล้ว
เหยียบเปลวไฟด้วยตีนแมวด้วย
9
น่าจะได้หลายคะแนนเลยปั๊บ เหยียบเปลวไฟก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
จากนั้น กลับเมือง บังคับ จ่ายเงินด้วยเปลวไฟ ตีนแมว ตีนแมว5 ล้าน เงือกเท่าไหร่เนี่ย <laughs> โอ้ได้มาเยอะอยู่
9
ไม่เบิ้ลนะไม่เบิ้ล
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ไปตกเมืองเรา ตอนเนี้ยเรานี่แหละ เราโดน
เจ๋งอ่ะ
ปลดล็อกแล้ว
เมืองตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถูกยึดไปแล้ว
เปลวไฟมาไหมเปลวไฟมา เบิ้ลไหมเบิ้ลนะครับคือถ้า
Double 12
ควรจะมีออฟเบิ้ลนะ เบิ้ลแล้วได้คุกกี้ด้วยยิ่งดีมากๆว้าบเดี๋ยวเราจะไปขังคุก ขโมยมาเบิ้ลด้วยเปลวไฟ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไฟแดงของฉันลุ้นขังคุก ปั๊บ หัวใจเต้นแรงขังคุกโอ้ยโชคดีที่ขังคุก
สร้างแลนด์มาร์ค
เงือกมาวางตรงนี้นะครับเงือกระเบิดได้เท่าไหร่
ตาฉันแล้ว
13.6 B เปลวไฟมา กดไม่ติด <laughs> เบิ้ลลุก
Double 12
วาร์ป คือบอสโดนขังคุกแล้ว วาร์ปได้สบาย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปแดงฉันล็อกตัวนะมับขโมยมาเบิ้ล หัวใจเต้นแรง เงือกมา ห่อไหมเนี่ย ไดเมนชั่นไหมห่อไปสร้างแลนด์เดี๋ยวเราห่อมาเมืองแพงใช่ไหม เปลวไฟตีนแมวเสียดายไม่ล็อกตัวนะ มาบ
ตาฉันแล้ว
อุ้ย 5ได้ไหม
5
ได้อยู่ มาบ
เสี่ยงดวง
อยากล็อกตัวเขาอ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปแดงของฉัน ตรงเนี้ยเนาะล็อกตัวก่อนปั๊บ หัวใจเต้นแรง ล็อกตัว ล็อกตัวอัญเชิญเงือกห่อไหมเนี่ย ห่อไปสร้างแลน เอาตรงนี้แล้วกันปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลงเปลวไฟ หัวใจเต้นแรงอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เอาสต็อกวางไว้ไหนดี เอาสต็อกวางไว้ตรงนี้ สร้างสกายแลนด์ไหมไม่สร้าง เงือกระเบิด มาแล้วทุกคน
เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว
170 กว่าบีเหลือ 3 turn สุดท้าย
11
อุ้ย ล้างเอฟเฟกต์ด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ปีติดนกบิน เด้งดึง
ใช้การป้องกันไหม
เอ้ยเด้งมาดีอยู่เด้งมาใกล้ใกล้บอสอยู่
ไม่นะตาฉันแล้ว
แต่ไม่โดนล็อกตัวนะโชคดีอยู่ที่ไม่โดนล็อกตัว เบิร์นตองได้ไหมเบิร์นได้
Double 2
วาร์ป
ตกพื้นที่พิเศษ
ตีนแมวหายแล้วนี่หว่า ตีนแมวหายแล้วนะ <laughs> ปั๊บขังคุก อึ๊บโอ้โหไม่ขังคุก เงือกระเบิด หอไปสร้างแลน ปั๊บ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
7B ไม่ใช้หลุนขังคุกไง ขังคุก อึ๊บ
ตาฉันแล้ว
เปลวไฟมา เปลวไฟมาเปลวไฟมา เบิ้ลนะ เสียดายนะไม่มีเบิ้ลแล้วได้คุกกี้อ่ะเซตคือเซตมารีวิวเฉยไง
Double 10
<laughs> ไม่ได้เขาไม่ได้เล่นเป็นจริงเป็นจัง
ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ อ๋อ ติดตั้งด่านตรวจอ๋อไปสร้างแลนด์เดี๋ยวเราวางสต็อกไปตรงนี้ เชิญเงือก เท่าไหร่ 20B โอ้โหเดี๋ยวเราเหาะลงตรงนี้ ปั๊บ น่าจะเหาะลงตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ช่างมันไม่เป็นไร ปั๊บ
11
วาร์ป เอ้าตีนแมวไม่ออกนะถ้าตีนแมวออกจะได้เยอะกว่านี้นะเนี่ย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
บินลงแท่นปั๊บ
เสี่ยงดวง
เก็
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
บหรือทิ้งก็ได้แล้วแต่
ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ ไปแดงชั้น ไปลงที่มีเปลวไฟ อ๋อเหาะไปสร้างแลน เดี๋ยวนะเอาสต็อปวางตรงนี้ปั๊บ อัญเชิญเงือก อ๋อถ้าเราเหาะมาตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเราติดเนี่ยติดเอฟเฟกต์ก่อสร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นอยู่แถวนี้แหละ ปั๊บขโมยมาเบิ้ล เงือกระเบิดเอามาแล้ว 32B เหลืออีก2 turn พยายามล็อกตัวบอสไว้ครับพยายามล็อกตัวบอสไว้
Double 6
โอ้ย เบิ้ลเฉย นกบินขมกันสองชั้นหาย
8
เอาต่อยไปลงแลนด์มาร์กแล้วนะ นกมาไว้เนี่ย
ยอด
อ้าว <laughs> โอ
ใช้การ์ดป้อง้กันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้ทิ้งการ์ดไป
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเบิ้ลสองแล้วกัน ทำไงจะเบิ้ลสองได้ เบิ้ลสองแล้วลูก คือถ้ามีเบิ้ลมันยังทอยดีอยู่ไง
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
ไปแดงฉันไปขังคุกขังคุกปั๊บ อึ๊บ
ตาฉันแล้ว
เอาไม่มีอะไรออกเลย เบิ้ล
11
ตีนแมวซับโดนตีนแมวเข้าไปนะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เก็บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ป้องกันขโมยมาเบิ้ลออก กลับเมืองขังคุก ปั๊บ อึ๊บ ไม่ขัง โอ้เสียดายไม่ขังคุกนะถ้าขังคุกเนี่ยเราจะได้คะแนนดีกว่านี้
9 เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
<laughs> อย่างเงี้ยน่าจะโดนอัญเชิญแน่เลย
หยุดพักก่อนนะ เปิดพิธีมอบรางวัล
งานนกบิน เด้งดึง
ใช้การ์ดป้องกันไหม
4B ใช้เดินสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่นะตาฉันแล้ว
โหเราวางสต็อปไว้นี่หว่า ขอเบิ้ลหน่อยได้ไหมเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
Double 12
มา ขโมยมาเบิ้ลการ์ดบิน
ตกพื้นที่พิเศษ
แดงฉัน หลุนขังคุก ขังคุก ขังคุกอึ๊บโอ้ไม่ขัง
ตาฉันแล้ว
โอ้เสียดายนะไม่ขังคุกอ่ะ คือถ้าขังคุกอ่ะ <coughs> บอสจะโดนเต็มๆอ่ะจ่ายเนื้อเนื้อ โอ้เบิ้ลได้อยู่
Double 10
ซับ มับ
ตาฉันแล้ว
ได้ก่อสร้างไม่ได้ ปั๊บ ได้ทอยไม่ถึงด้วยประเด็นน่ะถ้าทอยถึงจะ ไม่อยากจะคิดเลย <laughs> เอ้า
7
โอ้ทอยไม่ดี
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้เดี๋ยวเงือกระเบิดใช่ไหม
ไม่นะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้ยถ้าทอยดีนี่ น่าจะได้เยอะกว่านี้เนี่ย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ก็พอใช้ได้อยู่นะ นี่ขนาดผิดพลาดตั้งเยอะยังได้ตั้ง4.4 ล้านอ่ะ ถ้าเกิด วันนี้กว่านี้ ทอยดีกว่านี้ ถ้าไม่โดนล็อกตัวนู่นนี่นั่นอาจจะได้คะแนนเยอะกว่านี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ไม่มีสุดสาครตัวเก่าก็สามารถใช้ตัว นักรบอัคคีสุดสาครตัวเนี้ย ไปตีบอสได้นะไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย